อ่า ไล่อากาศเส้นนี้นะครับ ขันได้สบายครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอาการเครื่องฉีดน้ำแรงนะครับ ตัวนี้เป็นของ RSK นะครับ ผมปิดสักพักนึงเนี่ยเหมือนขามันดีดอยู่ครับเนี่ย ดังแป๊กเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีปัญหา สปริงล้าหรือว่า เป็นที่ limit switch นี่แหละครับ เดี๋ยวต้องแกะออกมาดู พอเปิดใหม่มันก็จะแต่มันดีดแล้วได้ยินเสียงเมื่อกี้นะ มันก็นี่อยู่แต่พอเราเปิดวาล์ว เนี่ยแต่เราพอเราปิดอีกครั้งมันต้องดับใช่ไหมครับแต่ทีนี้มันไม่ดับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองแก้ไขกันดูครับ ดีนะถอดง่าย เขาสนิม limit ใช่ไหม นะ ต้องถอดชุดนี้ครับ ต้องถอดชุดนี้ออกมา เป็นน้ำมันนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายน้ำมัน ตรงนี้เป็นเสื้อสูบน้ำมันนะ เป็นน้ำมันนะครับ ขันเข้าไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะไม่ถอด ตรงนี้น่าจะเป็นไว้เติมน้ำมันนะครับ ตรงนี้เสื้อ อืม เป็นกระบอกสูบ อืม ต้องถอดตัวนี้ออกให้ได้ เดี๋ยว เพราะว่าตรงนี้เป็นเสื้อ เดี๋ยวได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายน้ำมันออกเลย มันน่าจะเติมตรงนี้ มันเติมเท่าไหร่เนี่ย เติมน้ำมันตรงไหนเนาะที่นี่ เดี๋ยว ยังไงก็ต้องถอดแล้วก็ต้อง ถอดเลย พอดีจะถ่ายน้ำมันด้วยแหละ ผมก็เพิ่งเคยรื้อนะเนี่ย อ๋อ มันเป็นสปริงเนาะ เพื่อนๆ อืม เป็นสปริงแบบนี้นะครับ เป็นสปริงยัน อืม เป็นสปริงยัน นั่นไง สลักตัวเนี้ย สลักสามตัวนี้จะกด จะกดลูกสูบนะครับ ให้ทำงาน แต่เราต้องเติมน้ำมันให้ประมาณท่วมแบริ่ง ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปหาน้ำมันก่อน ผมลองเปลี่ยน pressure gauge ตัวใหม่นะครับ สั่งมาจาก อ่า จากนอก จากจีนนะครับ รายวันอยู่กว่าจะถึง สามร้อยกว่าบาทนะ ตัวนี้เสียครับที่มาเตอร์มากับเครื่อง แต่ ก็คือเครื่องมันมีปัญหาไม่ยอมตัดนะครับ แต่ชุดนี้ผมยังไม่เปลี่ยนแค่ผมซ่อมบำรุงเอา เอามาฉีดน้ำมันเอา แต่ผมเดี๋ยวจะลองดู คิดว่า มันรั่วหรือเปล่า หรือแรงดันตกให้มัน ก็คือเครื่องมันไม่ตัดการทำงานนะครับ มันฉีดตลอด ปั๊มทำงานตลอดนะ พูดง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลองต่อสายดู ทำยังไงให้เราไม่ต้องเดินมา ปิดสวิตช์ ถ้าจะเปลี่ยนมันก็ชุดเนี่ยครับ เสื้อตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยมันก็ต้องเจ็ดแปดร้อย ถ้าดีๆหน่อยก็ แปดเก้าร้อย เดี๋ยวนี้เครื่องมันพันสามพันสี่ร้อยบาทเองครับ ได้เครื่องใหม่เลย ทั้งชุดเลย แต่ก็ ถ้าเรานำไปใช้งานเราไปล้างแอร์อย่างเงี้ยครับมันมันคือมันไม่สะดวกครับเวลาเราปิด ปิดวาล์วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ปิดวาล์ว pressure switch มันต้องดันให้ off ให้ปิดด้วย แต่ถ้าเอามาล้างรถหรือล้างพื้น อะไรธรรมดาอ่าอยู่ ภายนอกอาคารอย่างเงี้ยครับมันก็ง่ายไม่ต้อง เดินไปกด off switch นะครับ เนี่ย เนี่ยเหมือนมันอยากทำงานอยู่ อืม เดี๋ยวจะลอง แก้ตัวนี้ดูถ้าไม่หายเดี๋ยวผมจะ หาวิธี แบบ เดี๋ยวถ้าโดนเวลาไปล้างแอร์เนาะถ้าทำสวิตช์มาตรงนี้ก็จะอันตรายอีก ก็จะอันตรายอีก อืม ทำสวิตช์ยังไงให้มันกันนะก็คือเดินสายสวิตช์มาแล้วมาตัดตรงนี้เอาครับ วิธีแก้ครับ แต่เดี๋ยวจะหาสวิตช์ยังไงไม่ให้ เส้นลายมาตัดไฟตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองดูก่อน ถ้าซื้อเปลี่ยนก็ ซื้อใหม่ดีกว่า ถ้ามีตังค์เยอะก็ว่าไปอย่างเปลี่ยนเป็นทองค่ะทองเลยตรงนี้หัวเสื้อตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีทอง จะเจ๋งเลย เดี๋ยว โอลิงตัวนี้น่าจะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนโอลิงตัวนี้ดู
คุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันหยุดแบบนี้จะเจอกับเราสามสาวเช่นเคยเชอรี่
เผื่อมันหาย
อัปเดตข่าวบันเทิงกัน
นี่ครับ capper ตัวเดิมแต่เปลี่ยน O-ring ใหม่ครับ ดูซิจะหายไหม หายนี่ว้าวเลยนะ
ส้มเป็นไง
ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ อ่ะครับ แค่น้ำรั่วตรง อ่า หัว copper ตรงนี้เฉยๆ แต่ผมก็ว่าก่อนหน้านั้นมันไม่รั่วนะ หรือว่าผมมองไม่เห็น ผมก็เลยรื้อตรงนี้ดูไง ที่ต้นคลิปอะครับ ผมคิดว่ามันเนี่ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ ถ้าหายก็ดีไปเดี๋ยวเอาเทปมาพันเกลียวซะหน่อย
ถ้าใครได้เห็นคลิปนะคุณผู้ชมนะก็มีแชร์ในโซเชียลท่าทางอาการเธอเปลี่ยนไปจริงๆนะนั่งหลังค่อมๆแล้วก็เรียกหาเหล้าด้วยสูบบุหรี่แบบนี้ใช้มือแล้วไม่ค่อยได้เห็นสำรวมเออนะคะใช่ค่ะเอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราไม่ก้าวล่วงค่ะอันนี้ว่าขนลุกแล้วใช่ไหมเรื่องนี้ขนลุกยิ่งกว่าบอกเลยคุณผู้ชมค่ะมันอยู่ในบ้านเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากคุณแม่แล้วมีคุณภรรยา
หายนี่ว้าวเลย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แจ๊สชวนชื่นว่ายังไงบอกเลยจากที่เราเล่าข่าวไปไป F ไป ซี เอฟ ซี เอฟ ลง ซี ซี เสื้อยืดคุณผู้ชมค่ะหนึ่งล้านห้าแสนบาทว่าไงคุณป้าตกลงเลขศูนย์ที่มันตรงผิดหรือมันมันไม่ได้ผิดเชอรี่เสื้อยืดตัวนี้มันคือราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท ไม่ได้เล่นๆนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแจ๊สเนี่ยเขาเดินทางไปรับมอบเสื้อตัวนี้ด้วยตัวเองนะถึงร้านเลยแถมยังยืนถ่ายภาพกับเจ้าของร้านแหมให้มันเป็นหลักฐานเอาไว้ว่าร้านจริงๆคุณผู้ชม
ครับ สรุปแล้วก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ แต่ เวลาปิดวาล์วแล้ว มอเตอร์ก็จะไม่ตัดเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ผมทำการบำรุงรักษาแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเปลี่ยน pressure gauge แล้ว แต่ไอตัวที่เปลี่ยนก็ไม่เป็นผลนะครับ ทีนี้ผมจะทำยังไง ก็คือผมจะแก้ปัญหาโดยการ ต่อสวิตช์ที่สายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูกันนะครับ ว่าผมจะแก้ไขยังไง ก็คือตามจริงถ้าใครอยาก เปลี่ยนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ อะไรที่ประมาณ สามสี่ ตัวที่โชว์บนหน้าจอนี้ครับ รวมๆกันแล้วก็พันกว่าบาทนะครับ ผมว่าซื้อเครื่องใหม่เลยจะไม่ดีกว่าเหรอ แต่ตัวเครื่องนี้ผมก็จะทำเป็นสแปร์ไว้ เนี่ยครับ เปลี่ยนอะไร เนี่ยตามราคาตามนี้เลยครับ ก็คิดว่าน่าจะหายนะครับ ถ้าเปลี่ยนหมดนี้ เดี๋ยวมาคอยดูกันครับว่าคลิปหน้าผมจะแก้ไขยังไง